ค่ะทุกคนจับได้ไพ่ใบนี้ค่ะ The Tower นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากสื่อสารผ่านไพ่มาว่าท่านอยากจะมอบของขวัญ อยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาชมมาฟังคลิปนี้นะคะนะ ท่านอยากสื่อสารมาว่าสำหรับใครที่กำลังเจอเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆ ที่มันไม่โอเคที่มัน toxic อยู่ตอนนี้ค่ะนะมันก็เป็นสัญญาณมาว่ามันไม่ใช่และเส้นทางนี้มันไม่ใช่และเราควรจะปรับเปลี่ยนปรับปรุงตัวเองนะคะ เปลี่ยนแปลงตัวเองนะ แล้วก็เคลียร์ของเก่าอะไรที่มันไม่ใช่สำหรับเรานะก็เคลียร์ออกไปนะคะนะเพื่อที่เราจะได้มีโอกาสเปิดรับสิ่งใหม่ๆ เปิดรับสิ่งดีๆเข้ามานะคะนะท่านก็จะสามารถมอบของขวัญมอบสิ่งดีๆให้กับคุณได้นะคะนะเพราะฉะนั้นเราควรจะรีบเคลียร์ของเก่านะคะ อันไหนที่มันไม่ใช่เคลียร์ออกไป แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะสามารถมอบสิ่งใหม่ๆ มอบของขวัญให้กับคุณได้นะคะนะเป็นกำลังใจให้นะคะ